โอคิคุ ตุ๊กตาผีสิงแห่งฮอกไกโดที่ผมยาวเองได้ราวกับมีชีวิต คุณอาจเคยได้ยินเรื่องราวของตุ๊กตาผีสิงของทางฝรั่งมาก็มากแล้ว แต่คุณอาจไม่เคยได้ยินเรื่องราวความสยองของหนึ่งในตุ๊กตาที่น่ากลัวที่สุดของญี่ปุ่น และวันนี้ทางช่องของเราจะพาคุณมารู้จักโอคิคุ ตุ๊กตาผีที่ได้รับฉายาว่าตุ๊กตาผีแห่งฮอกไกโด โอคิคุเป็นตุ๊กตาญี่ปุ่นเก่าแก่ตัวหนึ่งที่อยู่ในวัดแห่งหนึ่งในเมืองอิวามิซาวะ มีเสียงล่ำลือกันว่าตุ๊กตาตัวนี้มีเส้นผมจริงของมนุษย์อยู่ในร่างกาย และยังมีวิญญาณของเด็กหญิงตัวน้อยสิงสถิตอยู่ด้วย มีตำนานมากมายเกี่ยวกับโอคิคุ แต่ตำนานที่โด่งดังที่สุดของโอคิคุก็คือ โอคิคุถูกซื้อมาโดยเออิคิจิ ซูซูกิ เด็กหญิงอายุ 17 ปีจากเมืองฮอกไกโด เพื่อนำไปให้น้องสาวของตนเองนั้นในปี 1918 น้องสาวของเขาอายุ 3 ปี ชื่อคิกุโกะ เธอรักตุ๊กตาตัวนี้มาก พามันไปด้วยทุกที่ทุกแห่ง แม้กระทั่งเวลานอน เรื่องราวดูเหมือนจะไม่มีอะไร จนเวลาผ่านไป เด็กสาวตัวน้อยได้ป่วยเป็นไข้และเสียชีวิตลง จากนั้นคือจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ชวนหัวลุกของโอคิคุ ครอบครัวของเด็กหญิงเก็บตุ๊กตาตัวนี้เอาไว้ในศาลเจ้าเล็กๆ เพื่อรำลึกถึงเธอ และตั้งชื่อมันว่าโอคิคุ พวกเขามักจะมาสวดมนต์อธิษฐานกับเด็กสาวและตุ๊กตาตัวนี้อยู่เสมอในศาลเจ้าแห่งนี้ จนกระทั่งวันหนึ่ง พวกเขาสังเกตว่าตุ๊กตานั้นมีบางอย่างที่ผิดปกติไป นั่นคือทรงผมของมัน ทรงผมได้กลายเป็นทรงโอกัปปะ หรือทรงผมบ๊อบตัดหน้าม้าตรง และสังเกตได้ว่าผมของมันจะยาวขึ้นเรื่อยๆ อย่างไม่น่าเชื่อ นั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้ครอบครัวของเด็กสาวเชื่อว่า ตุ๊กตาตัวนี้กำลังมีชีวิต และมีวิญญาณสิงสถิตอยู่ในตุ๊กตาตัวนี้ และคิดว่าไม่ใช่ใครที่ไหนแน่นอน นั่นก็คือลูกสาวของพวกเขาเอง ในปี 1938 ครอบครัวของคิกุโกะตัดสินใจย้ายออกไปจากฮอกไกโด และตัดสินใจที่จะไม่นำตุ๊กตาไปด้วย พวกเขาเห็นพ้องกันว่าจะเป็นการดี ถ้าให้ตุ๊กตาตัวนี้อยู่บนเกาะแห่งนี้ต่อไป และมีการมอบตุ๊กตาตัวนี้ให้กับวัดมันเนนจิ ซึ่งดูเหมือนจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด ตั้งแต่นั้นมาตุ๊กตาคุคิโกะก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของวัดเล็กๆ แห่งนี้ เมื่อมีเสียงล่ำลือของตุ๊กตาผีสิงตัวนี้เริ่มแพร่หลายออกไป ก็มีผู้คนมากมายเดินทางเพื่อมาดูตุ๊กตาตัวนี้เพื่อให้เห็นกับตาตัวเอง เรื่องราวของโอคิคุกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับนวนิยาย ภาพยนตร์ และการแสดงคาบุกิ โดยมีการแต่งเติมรายละเอียดเข้าไปให้ตุ๊กตานั้นดูน่าขนลุกมากขึ้น เช่น ตุ๊กตาสามารถหัวเราะได้ ร้องไห้ได้ หรือเคลื่อนไหวเองได้ และสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับผมเวลาการที่เราจะไปไหว้ตุ๊กตาโอคิคุ สิ่งสำคัญที่สุดที่เราควรจะเอาไปก็คือแชมพูครีมนวดผม เอาไปถวายซะ ตุ๊กตาจะได้สระผมอย่างสบายใจ